เอาละครับเรากลับเข้าสู่ในช่วงฮกบอลเหนือในช่วงแรกนะครับ
ครับ
ช่วงแรกสู่ของรายการปกติเราจะเป็นช่วงอู้ไปเรื่อยๆนะ
ครับอู้ไปเรื่อยครับอู้แบบมันมีสาระ
พอ อู้ เฮ้ยมีดิ
เอามีเหรอ
มีคุณก็โอ้
ความจริงคำว่าอู้ไปเรื่อยนี่คือเอ้ยไร้สาระนะ
ไม่ ภาษาเหนืออู้ไปเรื่อยๆอย่าไปเลื่อยตัวเดียวสิหลายเลื่อยหน่อยนะถ้าเลื่อยตัวเดียวมันไม่มีสาระ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยแพร่พลิกมานำ 2-1 แล้วครับ
โอ้โห
โอ้ไม่น่าเชื่อครับสกอร์เหมือนจะเกมแรกเลยหรือเปล่า
พลิกไปพลิกมาเหมือนกล้วยปิ้งเลยเหรอเนี่ย
เป็นเวลิตันสมิธยิง2ประตูแล้วคุณนง
วอลลิงตันสมิธนะครับ
นาทีที่57กับนาทีที่66ครับ
ผมชอบนะวอลลิงตันสมิธน่ะ เป็นเพื่อนในเฟซด้วยนะ
จริง คือเขามีปัญหาการบาดเจ็บเนาะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยเพิ่งจะรีดฟอร์มมาได้ในช่วงหลัง
กลับมาสมบูรณ์ละ
ลองดูผมว่าเผลอๆ
น่าจะมี 3-1
จะมี 3นะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้แพร่ด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของ ตัวไทยลีก1อย่าลืมย้ำกันด้วย
ครับ
ทายผลบิ๊กแมตช์ T3
ระหว่าง
สัปดาห์นี้
ครับ
ระหว่างพิษณุโลก กับแม่โจ้
ขุนพลนเรศวรกับคาวบอย
พรุ่งนี้เตะนะฮะตอนบ่าย
ครับ
3:30
ครับ
เกมแห่งฤดูกาล
ครับ
แล้วมันทำไมจะบังเอิญขนาดนี้เพราะปีที่แล้วคู่นี้ก็เบียดกันเพื่อชิงตั๋ว1ใบไป
แชมเปี้ยนลีก
ถูกต้อง นะ
ครับ
แล้วปีนี้ก็เหมือนจะโคจรมาเบียดกันอีก
ครับ
นะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ด้วย
ใช่
มอบให้นะครับ
นี่
นะครับอ่ะใครทายถูกนะทายเข้ามาสกอร์นะครับทีนี้มาที่ทีหนึ่งครับ
ครับ
ทีหนึ่งในสัปดาห์ที่แล้วก็จริงๆมีโปรแกรมเมื่อสุดสัปดาห์และต่อเนื่องกลางสัปดาห์เป็นโปรแกรมตกค้าง
ครับ
นะครับถ้าดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า บุรีรัมย์เกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลลีก
ไม่เกม
ไม่ชนะมา2เกมคุณโหน่ง
คุณหนึ่งถ้า
ถ้าไม่นับบอลถ้วยนะ
บอลลีกเนี่ยคุณเชื่อไหมเนี่ยเขาเรียกว่าเทพีแห่งโชคไม่เข้าข้าง
เชื่อก็ได้อ่ะ
เกมนี้คือเป็นของบุรีรัมย์อย่างเดียวเลยคุณหนึ่งผมนั่งดูอยู่
อ๋อ เกมที่เจอพีทีใช่ไหม
ใช่
มาพลิกแพ้ในช่วงท้ายนะ
2-1อ่ะ
<laughs> นั่นแหละยิงจุดโทษไม่เข้าด้วย
โอ้โหครับใช่
ยิงจุดโทษไม่เข้า2เกมติดด้วย
โอ้โหผมว่ามันเป็นอะไรคือเนี่ยคือดวงจูจริงๆ
<laughs> อ๋อเหรออ่ะ
เกมทั้งเกมมันมีโอกาสที่แบบทำสกอร์มากกว่า 3-4 ลูกอ่ะคุณหนึ่งที่ว่าน่าจะเป็นสกอร์แบบ
ก็นั่นแหละ
100% นะ
แต่ทีเนี้ยมันเลยทำให้ บุรีรัมย์เองเนี่ย <laughs> อาจจะมาระบายกับบอลถ้วยไหม
เก่งไม่กลัวกลัวแพ้ดวงเนี่ย
นะครับ เพราะว่าอิชิอิเองเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยเป็นกุนซือเป็นสไตล์ character ของคนญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ความมุ่งมั่นเขาสูงมากนะ
ครับ
คือเขาบอกว่าเขาจะต้องคือเขาบอกเนี้ยคือผมแปลกใจที่เขาพูดอะว่าตอนที่เขาแพ้พีทีเนี่ยเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ
ว่าไง
เขาบอกว่า เขาแพ้เพราะเกมรุก
อ่าฮะ
ปกตินี่ถ้าทีมแพ้จะโทษเกมรับเนาะแต่เขาบอกว่าเขาแพ้เพราะเกมรุก
ใช่ ไม่คมไงไม่ใช่ว่าไม่คมผมว่ามันดวงจูด้วยประตูแม่ง
ก็นั่นแหละ ไม่รู้คือ
ประตูคนนี้นะคนหนึ่ง
ของพีทีเหรอ
รับลูกหลุด รอดไอ้จักรแล้
ยังไม่เข้าอีกเหรอ
แต่วันนั้นโคตรเหนียวอ่ะไม่ใช่ก่อนหน้าแมตช์ที่จะเจอบุรีรัมย์
อ๋ อ
แล้วพอแมตช์เจอบุรีรัมย์แม่งดันเก่งอ่ะ
เนี่ยลองขึ้นผลดูให้ได้นะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือบุรีรัมย์แพ้นะจ่าฝูงแต่ทางด้านของ
ครับ ครับ
True Bangkok เองก็ยังไม่สามารถใช้ความได้เปรียบได้เพราะว่า
ใช่
ก็เปิดบ้านเสมอกับราชบุรีอ่ะ
หัวตารางสะดุดไปแล้วตัวเองไปสะดุดตามเขาอ่ะคือพลอยสะดุดกันหมดเลยนะ
แล้วเดี๋ยว นั่นแหละเพราะนั้น True Bangkok เองก็ไม่ใช้ความได้เปรียบนะเพราะว่าจริงๆ บุรีรัมย์เก็บได้แค่แต้มเดียวจาก2นัดนะ
ครับ
จริงๆมีโอกาสแซงนะก็แซงไม่ได้
ใช่ แซงไม่ได้
อย่างเกมที่ต้องเตะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ปรากฏว่าเสมอราชบุรีในบ้านตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
ราชบุรีก็เลยมีการเปิดตัวโค้ชใหม่ไปหลังจากที่จบเกมนั้น
ครับ
เพราะก็คือทางด้านของบรูโน่เปไรร่านะครับเป็นโค้ชชาวโปรตุเกสจริงๆเนี่ยรับงานในเกมที่พาราชบุรีไปเยือนทรูแบงคอกนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะครับแต่เสี่ยฟุกเปิดตัวเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเคยคุมทีมระดับลีกโอมานมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ
ทรูแบงคอกเองก็พลาดเองแต่ สำหรับในส่วนของ2ทีมโซนเหนือเราเก็บชัยทั้งคู่
ใช่จากที่
นะ เฮฮาเลย2ทีมโซนเหนือ
ใช่
เอาช้างเผือกก่อนเชียงใหม่ยู
อ่า เอาเชียงใหม่ยูก่อนนะ
ชนะเขี้ยวสมุทรไป2เม็ดใช่ไหม
อ่าฮะ
เป็นไงบ้างคุณโหนง
ก็รูปเกมโดยรวมนะ
พี่จับมานี่มันดูหวือหวาเลยเหรอ
รูปเกมโดยรวมวันนั้นเล่นดีนะ บวกกับสมุทร
แสดงว่านักเตะเอา
ใช่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> เออเว้ย
แต่มันก็เนื่องด้วยความผิดพลาดของสมุทรปราการก็เยอะนะ
ครับครับครับ
แล้วอันดับก็เริ่มถอยลงไปละ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ใครอ่ะจะรีดฟอร์มของตัวเองได้ที่สามารถจะดีดตัวเองขึ้นจากโซนอันตรายเนี่ยอยู่ที่กำลังใจนะ
ใช่ อยู่ที่กำลังใจจริงๆ
ใช่ไหม
ต้องปลุกใจกันทุกเกมอ่ะ
ครับ
ต้องทำเหมือนอเดบาโยที่ทำให้สุพรรณพ้นจากโซนแดงขึ้นไปได้อ่ะ
พ้นแล้วนะเออ
เพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกลูกทีมเขาว่าเขาต้องเล่นเหมือนเกมฟุตบอลนัดชิง
เป็นเกมสุดท้าย
ก็ได้นัดสุดท้ายก็ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทุกเกม
ครับ
นะอันนี้คือสิ่งที่พี่จับเองต้องฝังชิปนักบอล
เขายืนเล้านักเตะตลอดนะ
นั่นแหละนี่คือสิ่ง
พูดไทยโคตรชัดอ่ะคนหนึ่ง
<laughs> จริงเหรอ
เออย่อยขนาดอ่ะ <laughs> อู้ไทยย่อยขนาดอะเดมาโยอ่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยในอันนี้ถ้าพูดถึงในกรณีของเชียงใหม่ยูเองเนี่ยเริ่มต้นแล้ว
ครับ ครับ
นะครับบอลถ้วยเราไม่ว่ากัน
ครับ
บอลลีกในสัปดาห์นี้จะเจอใครเดี๋ยวเราไปต่อนะครับส่วนเชียงรายยูถือว่าอย่างที่ผมพูดไปเลยเห็นไหม
ฮะ
เขามักจะชนะทีมชลบุรีทั้งไปทั้งกลับ
ครับ
8 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยชนะถึง7นัดอ่ะ
ใช่ล่าสุดก็ชนะอีก
ก็ใช่ไง เปิดบ้านชนะ1เม็ดด้วย
ทั้งที่ ฉลามชนฟอร์มไม่ใช่ว่ากระจอกนะ
ถูกครับผมเป็นทีมที่ เรียกว่าแพ้ใครไม่ค่อยแพ้แต่มาแพ้เชียงรายยูอ่ะ
เออแปลกอะโดนกวางหนีบตลอดอะฉลามอะ
นะ <laughs> นั่นแหละนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ก็ค่อนข้างจะแปลกใจอยู่ไม่น้อยนะครับเป็นชัยชนะของ2ทีมโซนเหนือเรา
ครับ ก็เหมือนสเปอร์คุณอะแพ้แมนยูผมตลอดอะไม่รู้เป็นไร
<laughs> เอานะแต่บทสรุปของคู่อื่นนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะมีเมืองทองเอาชนะท่าเรือ
ครับ
นะครับแต่ท่าเรือก็มาชนะได้เมื่อกลางสัปดาห์
ครับ
ด้วยเพราะว่ามาดามแป้งลงไปชาร์จนักบอลครับ
อ่าฮะ
พี่อู๊ดบอกพี่แป้งครับต้องมาแล้วครับผมเอาไม่ไหวแล้วครับ
พกกระบองไฟฟ้าลงไปด้วยเปล่า
ไม่ใช่ มาดามแป้งหลังจากจบเกมที่แพ้เมืองทอง
ครับ
ขอเปิดอกคุยกับนักบอล
อืมว่าจะเอาไง
มีงานเลี้ยง
อ่าฮะ
คุยกันกินข้าวด้วยกัน
อ๋อเปิดใจเลยนะ
จับไมค์คุยเลย
อ่าฮะ
แล้วมี react ที่ดีก็คือเกมชนะสุพรรณเมื่อกลางสัปดาห์
ครับ ครับ
ก็ต้องดูว่าการชนะได้แล้วเนี่ยจะโชคต่อเนื่องหรือเปล่า นะครับ
มันต่อเนื่องอยู่แล้วแหละเพราะเจอใครรู้อยู่นี่
<laughs> ก็นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่ท่าเรือเองก็ฟื้นพอสมควรละกับการ
<laughs> จะเหมือนแมนยูผมเปล่า บวยติดคอ
<laughs> ไม่รู้ว่าแม่งอะไรของมันเนี่ยแมนยูคุณเนี่ย <laughs> ของ
ก็
ผมเอง
โค้ชดีๆดันไม่เอามาคุณแมนยูเอาใครมาคุณรู้ไหม
รับหลังนก
ไม่ใช่
<laughs> ใคร
ลาบลังสิต
ว้ายคุณก็ ว่าไปอ่ะทีนี้มาดูผลคู่อื่นครับทรูว่าไปแล้วโพลิสเทโลเล่นในบ้านยังเหนียวแน่นครับ
ครับ ครับ
เสมอทีมหนองบัวที่อยู่อันดับ7ได้นะครับ
ครับ
โค้ชบางมีโอกาสต่อสัญญานะเพราะว่าเห็นบอกว่าทางผู้บริหารทีมหนองบัวพิชยะ
ปลื้มอกปลื้มใจไงทำทีมดี
จะต่อทั้งโค้ชวังจะต่อทั้งสตาฟนักเตะทั้งหมดเลยใช่ใช่ใช่นะครับแล้วก็ขอนแก่นเสมอกับ
ทีมงาน ครับ
BG ปทุมไป 2-2 นะครับ
ครับ
นี่ก็คือบทสรุปของการแข่งขันที่เราได้เอามาให้ได้ทราบกันทีนี้มาดูเรื่องของตารางคะแนนหน่อยละกันอันนี้ก็จะมีตารางคะแนนล่าสุดหลังจากที่ผ่านพ้นเกมกลางสัปดาห์ไปพี่อู๊ดส่องอะไรเหรอฮะ <laughs> ฮะพี่อู๊ดส่องตารางใช่ไหมครับ
ส่องตารางไง ส่องตาราง
ดูจากตารางคะแนนแล้วจะเห็นนะครับบุรีรัมย์อย่างที่บอกว่าขนาดสนุกไป2เกมนะครับ
ครับ
ทรูแบงคอกยังแซงไม่ได้เลยครับตามอยู่5แต้มนะครับ
ครับ แล้วไม่มีผ้าคาดผมเหรอ
ไม่มี
ที่การปวดหัว
<laughs> โอ้ยว่าไป นะครับอันดับ3ไปชลบุรีครับอันดับ3อยู่ที่35นะครับ
ครับ
ส่วนเชียงรายยูนี่แต้มเท่าเมืองทองครับแต่ผลต่างประตูได้เสียเป็นรองนะครับ
ไปลองทอง
เชียงรายยูยังติดลบอยู่1นะครับเมืองทองบวก6นะครับส่วนเชียงใหม่ยูไนเต็ดของเราก็อยู่อันดับสุดท้ายก็จริงผมไม่อยากให้ไปดู3อันดับนะคุณไปดูอันดับที่13คือ21 แต้ม่
ครับ ใช
นั่นหมายถึงว่าคุณต้องทำอีก11แต้มนะครับ
ใช่
นะครับ
ใช่
อย่าไปมองว่าเฮ้ยยัง ไม่ใช่คุณต้องไปมอง21เลยนะอันดับที่ 13 ราชบุรีนั่นแหละถูกต้อง
ห่าง 11 แต้ม ผมบอกแล้วไงห่าง11แต้มตอนที่ยังไม่แพ้เยอะขนาดนั้นห่างแค่ไม่ถึง 10อ่ะ
นะ 7
ไม่ถึง10อ่ะ
ใช่ใช่
แต่ปล่อยระยะห่างจากอันดับ 3ขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ครับผม นะอันนี้
เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นห่างเยอะเลยแกปมันเยอะ
ใช่ทีนี้อันนี้คือตารางคะแนนทีนี้มาดูที่เรื่องดาวซันโวกันนิดหนึ่งครับว่าล่าสุดของไทยลีก1ดาวซันโวเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เป็น วิลเลียมป๊อปยิงได้ในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้มีการทำประตูเท่ากับทางด้านของแฮมิลตันซัวเรสนะครับ
ครับ
อยู่ที่12ประตูนะครับจะได้เห็นแล้วนะครับแล้วก็
ฮามิลตันนี่ของหนองบัวพิชยะนะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วยิ่ง
แล้วก็วิลเลียมป๊อปนี่เมืองทอง
เมืองทองใช่ครับแล้วก็เอฟซันเมโลของขอนแก่น
ครับ อ่าฮะ
ก็11ประตูคุณเห็นไหมคุณสังเกตไหม
ครับ
2ทีมที่ขึ้นมาพร้อมกับเชียงใหม่ยู เขาจ่ายหนักแต่เขาได้คนที่คุ้มค่าไง
ใช่
คุณดูดาวซันโวดิ
ไม่รอดแน่เออ
ถูกไหม หนองบัวขอนแก่นอ่ะ
ใช่ขึ้นมาพร้อมกับเชียงใหม่ยู
ที่ก็ ถูกไหมล่ะอ่ะผมถามหน่อย
ใช่ ใช่
อันนี้ผมไม่นับบิวนะบิวที่ไม่ใช่มายิงกับเชียงใหม่ถึง11ประตูนะ
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะโอเคอาจจะเลข 2ด้วยเยอะ
เพราะบิวนับผลรวม
ตั้งแต่อยู่ในเชียงรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่า
ตั้งแต่อยู่เชียงราย ครับ
ถ้าทำให้เป็นเนี่ยมันก็ต้องทำได้แบบเนี้ย เอาแบบโป้งๆไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเห็นเนี่ยจะเห็นความชัดเจนเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าทำให้เป็นถ้าตั้งใจทำ ทำไมล่ะครับเสียแสนบอกแพร่อะไรมีอะไรเกิดขึ้นโดนจุดโทษนะครับแพร่ตอนนี้
โอ้โหเอาเลยเอาเลยเว้ย
อ้าว
สอยเท้าทีดูก่อน
เรือหายแล้วท่านผู้ชม
เอาล่ะเซฟได้นี่มันยิงจุดโทษเหรอ
ไม่เขาโบกมืออย่างงี้
เดี๋ยว นี่มันยิงจุดโทษเหรอ
นะผมบอกพอเห็นเป็น
ทำไมยิงห่วยขนาดนั้น
คุณแสนทักมาไง
โอ้โห
บอกว่าแพร่ผมก็เลยบอกเรือหายแล้วงานนี้
อ๋อลูกนี้ ปฐมทัศน์บินไปเซฟได้นะฮะ
ฮะ
ดูสิฮะมันยิงเลยนะคุณโหน่งดูดิ
เอ
โอ้โหตายตายตาย
๊
ตายตายเลยตายเลยนะครับ
เข้า
อ่ะอันนี้ก็คือ
ครับ เราต่อไทยลีกหนึ่งดาวซันโว
ดาวซันโว ดาวซันโว
ฮะ
นะครับอ่ะดูจากตารางก็เห็นแล้วก็ที่ถือว่าต้องชื่นชมก็คือสุภชัยใจเด็ดจอมเซิงยิง10ประตูแล้วนะ
ของคนไทยอ่ะ ครับ ครับ
ตามหลังท็อปอยู่แค่2ประตูนะ
ใช่นี่ผมจำได้
คุณจำได้เลยใช่ไหมนะครับ
ครับเพราะผมถ่ายอยู่ภาพนี้
สุภชัยใจเด็ดนะครับ
ครับ
เป็นนักเตะไทยที่ขึ้นอยู่ใน top chart แล้วก็อีกคนหนึ่งที่รองลงมาก็คือวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญ
ครับ
ยิงแต่สมัยอยู่กับชลบุรีนะครับมีอยู่8ประตูนะครับอันนั้นก็คือในส่วนของดาวซันโวทีนี้มาที่โปรแกรมการแข่งขันหน่อยละกันครับในสัปดาห์นี้ของฟุตบอลไทยลีก1นะครับเป็นสัปดาห์หรือ matchday ที่ 20แน่นอนวันเสาร์คงต้องโฟกัสไปที่สนามลีโอ
ครับ ลีโอสเตเดียมนะครับ
ครับผม
จะเป็นการพบกันระหว่าง BGPU
ครับมาเยือน
ครับ
ทางด้านของเชียงรายยูไนเต็ดครับคุณโหน่งดูแล้วเป็นไงเอ่ย
ครับ ก็เชียงรายไม่ดีไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาดิ
ไม่คุณหนึ่งงานนี้นะออกหัวออกก้อยได้หมดเพราะยังไงรู้ไหม
นะ บอลสามหน้าอีกแล้วเหรอ
บี ไม่ BG ก็ฟอร์มอยู่ในช่วงที่แบบ
เนาะ
ห่วยแตกอะผมบอกตรง
เฮ้ยอย่างน้อยมีเอ็กซันฟันดี้นะ
มันห่วยนะคุณหนึ่งไม่ชนะใครเหมือนกันนะและเชียงรายแล้วประกอบกับ
อ่ะ คุณพูดถูกว่ะ
เชียงรายก็เล่นในบ้านไม่ดีจะชนะอยู่ทีมเดียวนะคือชนะชลบุรี
ครับ
มันก็เป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นบอลออกสามหน้าเลยเป็นไปได้หมดทุกอย่างคอยดูคู่นี้นะเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน
โอเค คืออ่ะ
แต่ว่าคนหนึ่ง
ตอกย้ำอาจารย์เชิญคุณก่อน
เกมสนุกแน่นอน
คือตอกย้ำอย่างที่คุณโหน่งพูด
ครับ
ทีมเยือนก่อนแล้วกัน
ครับ
ทีมเยือนเนี่ยผลงานนอกบ้านแย่
ครับ
นะครับถ้าในระดับ top team นะเพราะปัจจุบันเนี่ย
ครับ
BG อยู่อันดับ4นะครับเล่นมา10เกมชนะนอกบ้านแค่2เกมอ่ะ
อ่าฮะ
เสมอไปเยอะเสมอถึง6เกมอ่ะ
ก็
นะ
โคตรง้วนใช่ไหม รักษาการแทนอยู่เนี่ย
คือตอนนี้ผมกำลังรอดูว่าเท กุระโมริซึ่งเขาว่ากันว่าน่าจะเปิดตัวเดือนหน้าใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่เทมปุระนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่จะมาเนี่ยเห็นว่าประมาณเดือนหน้าใช่ไหม
ครับ ครับ
เพราะนั้นตัวของพี่ง้วนเองก็คงจะต้องเป็น caretaker ต่อไปอีกใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า พูดง่ายๆนะว่า8นัดในลีกเนี่ยชนะเกมเดียวก็คือชนะเชียงใหม่ยูอ่ะ
ก็แย่นะผมบอกว่าแย่ไง
เสมอถึง5เกมอ่ะ
ฟอร์มเชียงรายในบ้านก็แย่
เดี๋ยวฟอร์มเชียงรายในบ้านที่ว่าแย่เนี่ยนิดหนึ่งแล้วกัน เชียงรายเนี่ย เล่นในบ้านชนะแค่2เกม
อือฮึ
นะแต่อย่างน้อยเนี่ยก็คือฟอร์ม2นัดในบ้านเนี่ยเขาเสมอกับโปลิศเทโรแล้วก็ล่าสุดคือชนะชลบุรี
ก็ชนะทีมที่เคยชนะไง
<laughs> โอเคโอเคอ่ะเพราะฉะนั้น ก็เป็นยังไงครับเกมคู่นี้
ก็ผมบอกแล้วไงสามหน้า
แต่นัดนี้แต่นัดแรกเนี่ย เชียงรายยูด้วยความที่เขาเก่งในบ้านเนาะ
อ่าฮะ
บุกไปชนะ BG ปทุมมาแล้วนะ
ผมจะให้เท่าไหร่รู้ไหม
อันนี้เป็นเกมระหว่างสิงห์เจอสิงห์นะเนี่ยสิงห์พบสิงห์เนี่ยตอนเนี้ยฮะ
55-45 คุณหนึ่ง 55-45
50อ๋อ55 45โอกาสเสมอสูงดิ
โอกาสเสมอมันสูงแต่ให้ฝั่งเชียงราย 55 ถ้าจะมีเปรียบนะก็ให้เจ้าบ้านไป
โอเคโอเคเพราะไหนท่านเป็นเจ้าบ้านใช่ไหม
อันนี้คือกฎของการให้เปรียบของเจ้าบ้าน
แต่ทีเนี้ยนิดนึงเพราะว่ามีแฟนบอลเชียงรายเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ใส่ชุดส้มขาว
ครับ ครับ
เพราะว่าใส่ชุดส้มขาวในบ้านหลังๆเล่น
ไม่ค่อยแพ้ใคร
เขาก็เลยเชียร์
อือฮึ
ก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นทริคนี้หรือเปล่า
อ่าฮะ
นะครับเกมนี้เราน่าจะมีผู้สื่อข่าวพิเศษเราไปอยู่ในสนามด้วยนะฮะคุณครูเมจินะครับก็คงน่าจะไปเก็บ
ครับ ไปแน่นอนคุณเมจิต้องอยู่ในสามแน่นอน
น่าจะไปเก็บช็อตมาให้เราได้เห็นกัน
ครับ
ฝากคุณโหน่งช่วยบอกด้วยแล้วกันนะ <laughs> ช็อตไหนควรเก็บช็อตไหนไม่ควรเก็บนะฮะ
ครับ อ๋อเตรียมไว้ละติวไว้ละ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยติวอีกทีหนึ่ง
โอเคนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเกมที่ทีมโซนเหนือเราแล้วก็เราก็ต้องเชียร์ด้วยก็คืออย่างกวางซ่ง
สวัสดีป๊อป FC ลุงหน่งมาอีกอะ
อ๋อโอเคโอเคนะครับ
รับรองถ้ามีไอ้น้องป๊อปอยู่ด้วยไม่มีรถไฟชนกัน
อ๋อจริงเหรอ
ทำงานรถไฟ
<laughs> โอเคทีนี้มาดูโปรแกรมคู่อื่นนะครับในวันเสาร์นะครับหนองบัวพิชญอันดับ8เปิดบ้านเจอเมืองทองเอาละอ่ะ
ครับ โอ้โห คู่นี้ก็มันนะเนี่ย
คือหนองบัวเนี่ยเป็นทีมแลกหมัดในบ้านนะ
ครับใช่
เล่น 11นัดเนี่ยแพ้3แต่ชนะ8 ไม่มีเสมอไม่มีเสมอเลย
entertain เลยนะ บอลหนองบัวเล่นในบ้านเนี่ยคนดูโคตรชอบเลย
นั่นแหละและยิ่งเจ้าแฮมิลตันซัวเรสเนี่ยมาได้ทางด้านของบาลอสตาเดลี่ซึ่งเป็นอดีตดาวซันโว
ใช่ ครับ ของไทยลีก
เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกลับมาเล่นในเลข2ให้ด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้คู่ขานี่รู้ใจ
ครับ
นะครับก็ต้องดูแล้วครับว่าหนองบัวพิชยะซึ่งเล่นในบ้าน
อิจฉาเขาเนาะ
2 <laughs> นัดชนะทั้ง2นัดเนี่ยนะครับ
จริงผมอิจฉาทีมต่างบ้านต่างเมือง
โอ้ยยังไม่จบอีกเลยเรื่องเนี้ย ผมไม่น่าชี้ช่องให้มันเลยวะ
จริงอิจฉาจริงแบบบอลเขาเชียร์ในบ้านโคตรสนุกอ่ะ แต่บอลเราเชียร์ในบ้านนั่นทำไมมัน พูดไม่ถูก
แต่เมืองทองหน่อยละกันเมืองทองเนี่ย
ครับ
จะมีโอกาสถูกเชียงรายยูแซงหรือเปล่าเพราะว่าแต้มเท่ากันไง
ใช่
ถ้าเชียง
ถ้าเกิดไปพลาดแพ้หนองบัวพิชยะ
ใช่มีโอกาสนะใช่เพราะว่าฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะท่าเรือก็จริงนะแต่ในส่วนของ
ใช่ไหม ครับ
เมืองทองเองเนี่ยเลข2มาเล่นมา5นัดเขาก็แพ้แค่เกมเดียวเพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างแข็ง
ครับ ปีหน้าน่ากลัว
ในเลข 2นะครับทีนี้มาอีกคู่หนึ่งครับนครราชสีมามาสด้า FC อันดับ9เจอขอนแก่นยูเป็นทีมจากโซนอีสานทั้งคู่
ครับ ครับ
นะครับซึ่ง
เดินทางไม่ไกล
ใช่แล้วก็โคราชเนี่ยแพ้มา2เกม
ครับ
นะครับ ก็ถือได้ว่าอยู่ในภาวะที่อาจจะไม่ต้องดิ้นรนมากมายนักในขณะที่ขอนแก่นเองก็ถือว่าทรงๆนะครับอันดับตอนนี้นะครับก็ถือว่า
ครับ ไม่แรงไอ้มาสด้าไม่แรงเพราะเป็นมาสด้าพันนะปีนี้
นะ <laughs> 7 นัดบ้าน7 นัดในบ้านนะครับ
ครับเป็นไงบ้าง
แพ้ให้กับ PT ทีมเดียว
นั่นไง
สำหรับนครราชสีมามาสด้า FC นะครับ
แพ้ยากนะแต่ไม่ชนะ
ใช่ นั่นแหละนะครับส่วนทางด้านของขอนแก่นเองนะครับเป็นทีมที่ยังไม่เสมอใครในการเล่นนอกบ้านนะ
ครับ ครับ
ก็ต้องดูแล้วกันว่าเกมคู่นี้จะออกเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับคู่สุดท้ายครับ ในวันเสาร์ก็จะเป็นสมุทรปราการซิตี้อันดับที่14อยู่อันดับ3 จากท้ายนะครับ
ล้างตาอีก <laughs> ล้างตา
นั่นแหละสิเจอบุรีรัมย์มาดูแล้วเป็นไงล้างได้ไหมเล่นในบ้านของตัวเองสำหรับสมุทรปราการซิตี้
ต้องดิ้นสุดชีวิตอ่ะคุณหนึ่ง อย่าลืมว่าตัวเองโซนอันตรายนะ
ใช่เพราะว่าเล่นในลีกมาตกลีกรอบลีกครับเล่นในลีก10นัดไม่ชนะ แพ้2เกม หลังสุดนะครับ
ถ้าผมเป็นโค้ชนะผมจะบอกนี่แมตช์นี้นะถ้าไม่แพ้นะผมถือว่าชนะ
ครับ
จริงๆถ้าไม่แพ้บุรีรัมย์ผมถือว่าชนะเลยแล้ว
ก็เสมอใช่ไหม
ถ้าไปชนะนั่นถือว่าเป็นโบนัส ใช่ไหมยังไงก็ตามแต่ขอไม่แพ้นะถือว่าชนะ
ก็ต้องดูนะครับเพราะว่า
นะ เราลูกทีมหน่อย
เล่นในบ้าน2นัดล่าสุดเสมอทั้งคู่ด้วย
ครับ
เสมอกับโพลิสเทโรกับเสมอกับหนองบัวนะครับสำหรับทางด้านของสมุทรปราการซี่ส่วนบุรีรัมย์แน่นอนครับ
ครับ
ถ้าโดยจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถ้า
ต้องพยายามสปีดหนี
ใช่เพราะว่าในลีกเองเนี่ยมันคงไม่ lucky ขนาดนี้เนาะ
ครับใช่
นะครับเพราะฉะนั้นในนัดนี้เนี่ยยังไงก็ต้องพยายามเก็บ3แต้มให้ได้เพราะว่าในลีก2นัดไม่ชนะนะครับ เคยชนะถึง6นัดติดมาแล้วนะสำหรับทางด้านของบุรีรัมย์ต่อตอนนี้มาสะดุดนิดหนึ่งนะครับก็ต้องดูว่าเป็นอย่างไรส่วนโปรแกรมวันอาทิตย์ครับแน่นอนโฟกัสอยู่ที่สนามท่าเรือนะครับเจอกับทางด้านของเชียงใหม่ยู
อ่าฮะ ครับ เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> นั่นแหละ ตอนทุ่มครึ่งครับคู่นี้เตะน่าจะเป็นคู่ดึกสุดเลยนะฮะ
ครับผม
พี่อู๊ดของเรายังไงเอ่ย
ครับ ก็
การที่ได้ react ที่ดีจากมาดามแป้งช่วยให้น้องๆกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นเนี่ย เจอกับเชียงใหม่ยูสุดสัปดาห์นี้เป็นไงครับ
ผมดูแล้ว
เชียงใหม่ยูเรา
ได้เปรียบทุกอย่างเลยของ
ท่าเรือ
ท่าเรือทั้งตัวผู้เล่น
อยู่อันดับ7นะตอนนี้นะครับ
ก็นั่นไงเขาต้องลุ้นพื้นที่ไป ACL
ใช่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 
ใช่ไหม แล้วมีโอกาสแล้วไงคือ
เพราะมันขีดเส้นถึงอันดับ6เนาะ
ใช่มีโอกาสเจอทีมบวยแล้วเนี่ยต้องอัดให้ใส่เต็มที่แล้วอีกอย่างหนึ่งได้รับการช็อกจากชาร์จช็อกจากมาดามแป้งไงใช่ไหมกระตุ้นละกระตุ้นนักเตะละเฮ้ยยังไงก็ต้องได้นะใช่ไหม
เชื่อแป้งเชื่อแป้ง <laughs> นะครับ
เชื่อแป้ง อืม
ต้องดูแล้วเป็นยังไงเพราะว่าในส่วนของท่าเรือเองเนี่ยผมมี record ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งฮะ
ครับ
เป็นอันดับ7ก็จริงนะแต่สิ่งที่เขาดูดีกว่าทุกทีมก็คือ เขาเล่นมา20เกมหลังสุดเนี่ย ยิงไปถึง18เกม
โอ้โหเท่ากับยิงเกือบทุกแมตช์นะ
เรียกว่ายิงทุกนัดยิงเกือบยิงทุกนัดจะมีเกมที่คือแพ้บุรีรัมย์กับเสมอขอนแก่นที่เขายิงไม่ได้เท่านั้นเองนั่นคือ
ใช่ เท่ากับ ยิงไปประมาณ8/10
ก็นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ต้องระวังกันนิดนึง
ต่อแมตช์อะ ครับ
นะครับแพ้ชนะว่ากันอีกทีแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาทำสกอร์ได้แต่ทีเนี้ย
งี้ยานิกโบลี่ไม่ได้ลงนะ
อ๋อ
ไม่ลงนะ
ยืมตัวมาใช่ไหมยืมตัวมาจาก
ใช่ยืมตัวจากท่าเรือไง
ท่าเรือใช่ไหม นะอ่ะทีนี้
ถ้ามีในสัญญาแต่ผมว่ามีในสัญญาแน่นอน
เอานะแต่อย่างน้อยเชียงใหม่ยูถ้าดูจาก record ในบ้านนอกบ้านเนี่ยในนอกบ้านดีกว่ากับ record อะถ้าเทียบกันระหว่างในบ้านนอกบ้านกับผลงานของตัวเองนะ
ครับ ครับ ครับ
หวังว่าก็คงอย่างน้อยพอแบ่งแต้ม
ก็ ครับขอแบ่งแต้มก็คือถือว่าชนะแล้วกัน
นะ นะขอแบ่งแต้มแล้วกันนะครับถามพี่อู๊ดด้วยนะพี่อู๊ดให้หรือเปล่านะพี่จับ
ครับ ครับ
<laughs> นะครับอ่ะ ดูแล้วถ้าเป็นคุณคุณมองไง
ผมมองดูน่าจะเป็นเกมส่วนมากน่าจะเป็นการครองบอลการเข้าทำของ ท่าเรือนะ
ครับครับครับ
ก็ดูจากประสิทธิภาพของนักเตะ
อืมอืมอืม
ก็อย่างที่บอกอะ
อืม
ประสิทธิภาพนักเตะของเขาเหนือกว่าเราเยอะอันนี้ก็ต้องยอมแต่ว่าอยู่ที่นักเตะเราอะ
อืมโอเค ครับ
จะยันได้ขนาดไหน
โอเค
จะใจสู้ขนาดไหนใช่ไหมมันอยู่กับใจด้วยนะน้องนะทุกคน
<laughs> โอเค โอเคนะครับ
ถ้าใจสู้เราก็ไม่แพ้
นะครับ
ใจสู้มึงก็รอดเหมือนไอ้บอล
แต่มาดามออมคงไปอยู่ข้างสนามใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
ผมอยากไปถ่ายมาดามบอม
<laughs> พอแล้ว ทีนี้มาที่อีก3คู่ที่เหลือครับในเกมวันอาทิตย์ราชบุรีเจอกับสุพรรณครับ
ครับ
ราชบุรีตอนนี้เปลี่ยนโค้ช
ครับ
นะครับต้องดูว่ามีสีสันที่
เป็นเปเรล่าใช่ไหม
เพิ่งจะมีสีสันขึ้นหรือเปล่าสุพรรณอย่างที่บอกฮะเดบาโยบอกต้องเล่นเกมนัดชิงทุกเกม
ครับ
ถ้าใครถามบอก เกมต้องมาลุ้นหนีตกชั้นไหมเขาบอกว่าอย่าต้องไม่ต้องมาถามเรื่องนี้
<laughs>
อเดบาโยบอกอย่างนั้นเลยนะครับเพราะเขาบอกดิ้นสุดตัวแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาละนะครับ
ฮะ ครับ
ชนะมา2เกมก่อนที่จะมาแพ้ท่าเรือนะครับ
โผล่เหนือน้ำละ โผล่เหนือน้ำละ
ส่วนพีทีประจวบครับก็ลิ้น
ยัง อิดอยู่
ถูกนะครับแล้วก็เบียดอย่างเชียงใหม่กับสมุทรปราการอยู่เหมือนกันนะครับ
ฮะภาษาหมอนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็น air hunger นะครับ
แต่ที่บอกครับว่าเขามีผลงานที่ดีใน2เกมหลังไง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ประจวบนะ
อาจจะเป็นแรงฮึด
ฮะ
นะครับในการที่ทำให้อิสระศรีโลปลุกปั้นหรือว่าปลุกกำลังใจลูกทีมได้นัดนี้เจอของแข็งด้วยเล่นในบ้านก็จริงที่3อ่าวเจอ
ครับ
True Bangkok ครับอันดับ2แต่อย่างที่บอกฮะ True 6 นัดหลังเนี่ย ไม่
ก็ไม่ชนะ
ชนะเกมเดียวอ่ะ
ชนะเกมเดียว
แพ้ไป 3อ่ะ
เจอของแข็งนี่บักขามขั้ว
<laughs> นั่นแหละ ดูแล้วไม่น่าเชื่อแล้ว4นัดหลังในการเล่นเกมเยือนนะคุณโหน่งไม่ชนะเลยแพ้ถึง3เกมสำหรับ True Bangkok อ่ะ
ไม่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โค้ชชัตวันแบบดึงไว้ก่อน
<laughs> เอาเหรอ
นะฮะ
วันนี้มาคู่สุดท้ายครับ
ครับผม
ทางด้านของชลบุรีเจอกับโพลิสเทโลครับ
ครับ
ชลบุรีเองก็อย่างที่บอกครับการกลับไปเล่นในบ้านซึ่งมีผลงานที่ดีมากนะฮะ
ครับ
เล่น11เกมในบ้านเนี่ยชนะถึง7เกมด้วยกัน
ครับ
นะครับแพ้ครั้งสุดท้ายคือการแพ้กับเชียงรายยูไนเต็ด
เป็นแพ้เกมเยือน
ใช่เกมในบ้าน นะ
เกมในบ้านเหรอ
แพ้ครั้งสุดท้ายเกมเดียวก็คือเชียงรายยูไนเต็ดหลังจากนั้นเนี่ย8นัดไม่แพ้ชนะถึง6นัด
ครับ
วันนี้เจอ BEC ซึ่งอาจจะ โพลิสเทโรซึ่งอาจจะดีในบ้าน
ครับ
แต่นอกบ้านดูแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าชนะแค่เกมเดียว
BEC มันทีมเก่าไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโพลิสเทโรนะครับอันนี้ก็คือโปรแกรมที่1ครับ
ครับ ครับผม
ที่เรามาฝากกันในช่วงโฮบอลเหนือในช่วงแรกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงต่อไปของโฮบอลเหนือไปที่ที2 หลายคนอยากให้เราคุยถึงเรื่องของลำพูนแน่เลย้
ครับผม รู
นะครับแต่อย่าลืมด้วยนะครับทายเข้ามาด้วยนะครับที 3
ครับ ว่า ทีสามระหว่างทีม
พิษณุโลกกับแม่โจ้
ยูไนเต็ด
ใคร
สกอร์จะจบลงที่ไหร่โดยมีของแจกเหมือนเดิมนะครับ
ถูกต้อง ครับ
นี่คือเสื้อจากซีต้าเจอร์ซี่
กับสติ๊กเกอร์นะครับของHIMSANAMมอบให้ครับ
ครับผม
นะครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสู้ครับกลับมาในช่วงหน้าครับ